ฮัลโหล
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่คืออะไร มีเอาใหม่ด้วยเหรอรายการนี้เอาดิ
ก็คุณหายไปไหนก็ไม่รู้
ผมก็ดูอ่านหนังสือ
อ่านออกเหรอ
เหรอ
นี่ไง
อ่านออกเหรอ
เป่า ปุ้นจิ้น
โอ้
โอ้
kimochiii สวัสดีครับ
โอเคอ้าวสวัสดีครับผมมาต้องคึกคืนหน่อยสิเพราะนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ กิ
ฮิ
ที่
โม
มูซี แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันทำไมมีเสียงตุ้งติ้ง
ที่นี่นะคะสถานีชื่อโทโดโรคิค่ะ
มาก
อยู่ในเขตเซตากายะค่ะ
อ้าวไม่ได้อยู่โตเกียวเนี่ย
ก็โตเกียวแหละแต่อยู่ในเขตเซตากายะนะ ซึ่งเขตนี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ติดอันดับหลายครั้งด้วยในการจัด ranking
อ๋อ
อ๋อเหรอ นี่รถไฟมาเท่มากเลย
โอ้ รถไฟ เฮ้ย รถฟิวรถฟิวว้า
แต่พูดทำไมก็ไม่รู้
ผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าวันนี้เทปนี้ kimochiii เนี่ยก็เป็นเทปสุดท้ายของ
สุดท้ายแล้วเหรอ
ซีซั่น
ซีซั่น6
6 อีกแล้วนะครับ
เฮ้ย ทำไมเร็วจัง
ซีซั่นนี้ต้องบอกว่าเป็นซีซั่นแห่งความเดือด
ความดี
นะฮะความอะไรนะฮะ
ความดี
ครับผมความดีใช่ครับผมต้องบอกว่าเราทำตามกระแสเรียกร้องเลยจริงๆ
ใสๆ โอ้โหเอาจริงๆ
คอมเมนต์
ใช่
แต่ละคอนเทนต์
ต่างๆที่คอมเมนต์เข้ามา
หลายอย่างเลยที่คุณอยากดูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทามิย่าอย่างเงี้ยที่คุณอยากดูนะฮะ
สาว AV
อะไรนะไม่มีไม่เห็นคอมเมนต์อันนั้นเลย
สาว AV มีมาแถมมีมาแถม
ไม่มี เลยเลยกดไปดูจากไหนมาผมเห็นแต่ทามิย่าเห็นแต่
ฮะไม่มีเลยเหรอ อ๋อ
อะไรนะ
ไปท่องเที่ยวใสๆอย่างเงี้ยไม่มีรายการเราไม่มีมีที่ไหนเลยกดไปทำคนเดียวไป
ผู้ชมเราไม่มี
เอ้า
ไม่มี
อะไรไม่อ่านคอมเมนต์บ้างเลยเหรอ
AV
ฉันต้องคอยตอบแก้แทนพวกแกเนี่ย
ไม่คือตอนนี้ทุกคนคืออยากเห็นว่าแบบอยากเห็นเลโกะลงออนเซ็นอีกสักครั้งหนึ่งจริงๆออนเซ็นตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ถ้าจะ
ครับ ได้หมด
on อ่ะ
ลองท่อเดี๋ยวงัดท่อให้เลยเดี๋ยวเปิด
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เดี๋ยวแก
ฝาท่อ
on ก่อนแล้วกัน
on เลยไหม
เดี๋ยวฉัน off อยู่แถวนี้แล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวฉัน
เป็นว่า ครับ
off อยู่แถวนี้แล้วกัน
ฮะ
on กับ off ไง
off คือยืนรองเงี้ยเหรอฉัน
อ๋อเลโกะ
แกไปยืนตรงรางเลยปะ
นี่มาซะตกใจเลยมาซะหน้าหงายเลยแม่งมาเร็วว่ะ อันนี้มันจอดปะเนี่ย
ไม่จอดฮะไม่จอด
อ๋ออันนี้คือไม่จอดมันเลย
อันนี้รถด่วน
อ๋อจริงเหรอ
รถด่วนขบวนสุดท้ายเลย
ฉีดซอสหน่อยนี่แดกได้เลย
โอ้อันนั้นหนอนครับ
รถด่วนผมบอกกันนะฮะว่าเรามีการติดต่อกับคนที่มาออกในรายการเราตลอด
ครับ เรามีการติดต่อหรือมึงมีการติดต่อ
เรา
เราใช่ว่าเรา
เราไหน
รายการ
แลกไลน์
ก็แลกไลน์ไงเฮ้ยเดี๋ยวเอาผาดหน้ามึงเกย
อ่ะ ฮะ
เฮ้ย
เอาพลาดไง
อะไรกบว่าอะไรนะ
เอาพาดเอาไม้พาด
เอาพาด
เอาเป็นว่าวันนี้เราจะพามาหาคนที่จริงๆเราเคยเจอเขาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแขกรับเชิญของซีซั่นที่แล้วของเรานะคะ
ครับผมและตอนนี้เขาก็อยู่ข้างหลังแล้วครับนี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ้าวก็วันนี้เลโกบอกนัดทอมนี่ไงทอมหัวทองทองยืนอยู่แก้หน่อยดิ
เฮ้ยหล่อด้วยอ่ะ
อะไรคุณมาสะกิดให้
ว่ามันโอเคฉันว่ามันโอเคนะโอเค
วันนี้เราจะมาเจอกับคุณอะไรนะ
คุณคามิยามะค่ะ จากบริษัทแต่งรถยนต์ทอม
New Corolla Altis. So excited. Ever.
เพื่อนเรารอใช่ไหมโอ๊ย
เว้ย โอ้โห
อันตรายมาก
อย่างนี้เลย
เกือบโดนผู้หญิงชนน่ะทอม มีเอสด้วย
ทอมส์
อาคามิยามะซัง
เฮ้ย เมียมาสร้างสวัสดีครั
โอ้โห
บ
Welcome to Tokyo.
เฮ้ยมันรู้เลยเหมือนโอ้โหเพื่อนเก่าเคยเจอกันแล้วถามคนที่เขารู้ได้ว่าเราจะมา
Yes โอ้โห ไว้
え、私たちがもうすぐ着くってもうどうやって知ったんですか？
あのね、iPhone で見てた。
GPS ดูทาง iPhone เว้ยรู้ตำแหน่งว่าอยู่ไหน
อ๋อ คราวที่แล้วจำได้นะคนนี้พาไปซิ่งไง
มา ที่ฟูจินะ
รถโตโยต้าคราวฟูจิแล้วขับ่กันแบบโอ้สนุกสนานเลย
ใช
ตึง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 
ฟูจิจะมากระจก
ตึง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 
ตึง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 อ๋อ ถามเขาหน่อยคุยตรงไหน
じゃあどこで話しましょうか
まあここで
ตรงนี้เลยครับ
まず話しましょう。
อู้ตรงนี้เลยเนี่ยนะ
เดี๋ยว
ตรงนี้ตรงนี้
แล้วมึงจะให้เข้ามาทำไมในเมื่อเมื่อกี้อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ก็คุยกันได้และให้เข้าทำไมแค่นี้มันแค่นี้
じゃあ外でいい。
งั้นไปคุยข้างนอกไป
แล้วแต่มึงเลยประมาณแล้วแต่มึงเลย
คุยตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน
じゃあここでお願いします。
ตรงนี้มันคือที่ไหนเหรอ
こことはどこですかって一体。
ここは
สถานที่นี้
ここ
東京。
東京ครับโตเกียว
โตเกียว
ไม่ใช่โตเกียวที่นี่ที่นี่
いやこのビルは
このビルは tom's のヘッドオフィス本社。
อันนี้แหละค่ะก็คือ Head Office ของ tom's ค่ะอันนี้คือสำนักงานใหญ่เลย Head Office
อ๋อ Head Office ของโตเกียว
แต่คือ
ใช
คราวที่แล้วเราไปคือเป็นเหมือนกึ่งๆโรงงานหน่อยวันนี้จะมีอะไรมาโชว์เรา
่ ใช่เป็น 今日お見せするものとかありますか
はいはい。まあ、とりあえず今日はレクサスの RCF の tom's バージョンを用意しました。
วันนี้นะคะก็เตรียมรถ Lexus ค่ะ RCF ในเวอร์ชันของ tom's ให้ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถอยู่นี่ ถามว่าติ๊งต้องไหมปัญญาอ่อนไหมถามเขาดิ
ごめんなさいバカで
いやいや、全然
ไม่เป็นไร
大丈夫、分かってるから。
รับได้รับได้
อันนี้คือ Lexus RCF
ทั้งหมดนี้แต่งด้วยทอมหมดเลยค่ะ
ว้าว RCF นี่คือตัวเทพเทพตัว
มันเจ๋งยังไง
top top เลยนะฮะ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งครับ
ของ Lexus เลยนะ
ราคาเมืองไทยเท่าไหร่อะคะ
ของ Lexus ถ้าไม่รวมตัวที่เขาไปแข่งไอ้พวก Super GT นะ ถ้าเป็นตัว RC ที่ไม่ใช่เป็น RCF นะ RC 200 RC 350 เนี่ย
จ้ะ
ก็น่าจะมีประมาณ 5-6 ล้านแล้ว
โอ
แต่นี่เป็น F
้ซื้อบ้านได้
ซึ่งเป็นเครื่องแบบ V6 200 300 ม้า แต่ถ้าตัวที่เขาบอกเนี่ย RCF เป็นตัว top line ที่สุด V8 ใช่ไหม
V8
V8
เครื่อง V8
V8 8 ล้าน up
เอ๊
มือหนึ่งเหรอ
มือหนึ่งน่าจะมีประมาณ
มือสองถ้าหาซื้อกันดีๆก็น่าจะประมาณ 800,000 กว่า
ถ้าในญี่ปุ่นรถ basic ที่ยังไม่แต่งประมาณเท่าไหร่
日本ではですね、カスタマイズまだされてない車、新品だったらいくらですか？
だいたい1000万です。
1000万でประมาณ3,300,000
ไม่แต่งนะ
คูณประมาณ 2.5 ถึง 3 เท่าอ่ะ เอาคุณก็ลองคิดดูแล้วกัน
ใช่เขาบอกเป็น
บอกเขาผมอยากได้ให้เขาขับไปส่งที่เมืองไทยหน่อยได้ไหมอะไร
เอาตังมา
Pay money.
ตังโหเอ้ย
ถ้าตังมาเดี๋ยวขับไปให้
เนี่ย 50円
100 200
No.
ไม่
อ่ะ
อะไรเนี่ย
คุณเอาเลขต่อกัน
これで桁が増えるんじゃないですか
กี่ล้านเนี่ย
ホイールナットしか買えない。
ซื้อได้แค่น็อตของรถเขาอ่ะเนี่ยเท่านี้
น็อตตัวหนึ่งยังซื้อไม่ได้เลยมั้ง
ซื้อได้แค่ตัว
เอารบกวนคืนด้วย
น็อต
ยืมตังค์มา
ลมมันพาไปรถมันแพง
ถามเขาดีกว่าว่า
เจอของแพง
จุดเด่นของคันนี้คืออะไร
こちらの特徴は何ですか？
まずは見えるところだとこうスポイラーが変わってますね。
สปอยเลอร์ตรงนี้ค่ะที่โชว์อยู่ตรงนี้เนี่ย
คือ RCF ตัวปกติก็คือจะเป็นแค่ชิ้นนี้นะ นี่คือชิ้นที่เพิ่มเข้ามาของทอม
あとこれもこれも
ใช่ส่วนนี้ด้วยค่ะ
ไฟตัดหมอก
อุ้ยเนื้อสัมผัสมันดีว่ะ
横も変わってますね。
ด้านข้างก็เป็นลายเดียวกันเลยค่ะ
นี่นะฮะ
これはちょっとトムスじゃないんだけど
ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยที่เป็นชุดแต่งของทอมที่เอามาใส่ใน RCF เนี่ยเขาเป็นคนออกแบบเองเลยเหรอ
トムスが GT っていうレースもやってるんで、それも RCF でやってるんで、そのエンジニアとデザインの相談して、エアロダイナミクスにすごくこだわって作りました。
ใช่ค่ะ ก็เขาเป็นคนออกแบบทั้งหมดเอง ซึ่งแบบว่ามีรถที่แข่งด้วยในของ GT
GT
GT ด้วยแข่ง GT ด้วยค่ะเขาก็ปรึกษาได้จากทีมแล้วก็ทำออกมาค่ะ
และการดีไซน์สีล่ะ เนี่ยดีไซน์สีแตกต่างกันอย่างเงี้ยในฐานะที่เขาเป็นนักออกแบบ ถามเลยว่าการ paint เล็บสีแตกต่างนี้ให้ความรู้สึกไงฮะ
designer としての意見を聞かせてください。こういうカラー遊びはどうですか？
かわいいよね。
เขาบอกสีแบบนี้น่ารักค่ะ
แล้วถ้าเป็นผ้ากุ้งทาบ้าง
でもしพระ君がやるとしたらこの彼がやるとしたら
いや、僕彼のファッション憧れて髪の毛にさしてくるくるにしてきたんだけど、ちょっと負けちゃったの。
โอ้ยเขาก็บอกว่าแฟชั่นของพระกุ้งก็น่าสนใจนะเขาชอบทรงผมของแกมากเลย
ผมเราเหมือนกันไง
เนี่ยแหละเขาพยายามทำแต่ว่า
same style same style
แต่ว่ากูไม่เท่าพระกุ้ง
yeah โอเคโอเคนู้จะด่ายังดีที่ชม
โอ้สีสวยมากเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นวัสดุไทเทเนียมอะค่ะ ซึ่งมันจะแข็งแรงกว่า
อยู่ในขับไลตาลาลาตาตาลาลาลาตาตาลาตาเฮ้ยจุดเฮ้ยจุด
แค่บ้านี่คือท่อไทเทเนียม
ท่อไทเทเนียมนะ
ใช่ครับออกแบบโดยพี่เว
เดี๋ยวคนละอย่างนี่อันนี้มีเล็กๆเรื่องนี้
นี่こちらは関係ありますか
これもトムスだ。
นี่ก็มาจากทอมเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่เข้าเว้ยทำไมอ่ะอ๋อเพื่อให้มันยกให้ดูใช่ไหม
โอ้
โอ้โหโคตรแรงเลยอะ
โอ้ยเจ๋ง
こう綺麗に流す。
เอ๊ะ
でこれがこう起き上がった時はここでダウンフォースを出す。
ก็คือตอนที่มันปิดอยู่เนี่ยลมก็จะมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่พอเอาขึ้นปุ๊บเนี่ยลมก็จะมาด้านล่างอะค่ะ มาจากในร่องนี้ด้วยอะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเวลาที่รถขับเร็วมากๆเนี่ย มันจะแบบเพเยอขึ้นไงก็เลยต้องใช้วิธีอันนี้กั้นลมเอาไว้
นี่นึงผมถามหน่อยนะถ้าเกิดเขาเป็นนักออกแบบ ผมสงสารมาแล้วเห็นรถหลายคันมีไอ้ฉลามเนี่ยไอ้ฉลามเนี่ยมันไว้ทำอะไร
นี่มันเสาสัญญาณไหมอ่ะ
ใช่ มันเป็น antenna ค่ะเป็นเสา
เสาสัญญาณ
ไว้รับสัญญาณ
อ๋อเหรอ
คือมีตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว โอ้ยืดออกมา
ดูหน้าจอนะฮะ ล้ำมากๆนะครับ นี่คือ RCF ดูเดี๋ยวดูหน้าจอ ทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมด วิ่งได้จริงๆ ผมว่าคันนี้มี 300
ナビのスイッチ。
อ๋อ เป็นเมาส์
เฮ้ย navigator เมาส์
เจ๋ง
อันนี้ standard ใช่ไหม
これもともとついてますよね
これ
มากับ Lexus
บอกอันเนี้ยมีแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
RCF
ハンドル変わってます。
เนี่ยค่ะ handle เปลี่ยนไปเนี่ยตรงลายตรงนี้นี่
そうスタート
อ๋อ
แล้วก็ตรงนั้นด้วย
อันนี้คือของทอม
ถ้าปรับนั่นคืออะไรอ่ะ
スイッチ入れるとバンって上がる。
เฮ้ย ถ้าเกิดใส่ปุ๊บนะ ลองดู โอ้
เฮ้ยโอ้โห
足もレスポンスがよくちょっと
response มันจะดีขึ้นนะคะ
Tuning
チューニング
ใช่
ตัวจูนเพิ่มฉีดน้ำมัน
อันนี้คือตัวจูนของทอมนะครับ
รถคันนี้ในความคิดของเขาเขาว่ามันจุดเด่นของมันสุดๆเลยอยู่ไหน
レクサスの中で一番速い。
เร็วที่สุดในบรรดา Lexus ทั้งหมดเลย ก่อนแต่งด้วย TOM'S กับหลังแต่งด้วยชุดแต่งของ TOM'S นะคะ สามารถแล่นที่ฟูจิสปีดเวย์เนี่ยเร็วขึ้นถึง 8 วินาทีค่ะ
อุ้ย
เร็วขึ้น 8 วินาที
เยอะมากนั่นหนึ่งแลบ8วิ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยถ้าแต่งด้วย TOM'S แล้วนะคะ สามารถเร็วขึ้นได้ด้วยแล้วก็ขับในเมืองเท่ด้วยค่ะ
โอ้ยชุดแต่งทอมที่ใส่ใน RCF เท่าไหร่
このデコレーションでは RCF につけた分はいくらですか
全部で300万ぐらいです。
1 ล้านบาท
3 ล้านเยนประมาณ1 ล้านบาท
ชุดแต่งทั้งหมดนี่1 ล้านบาท
ใช่ใช่
แล้วถ้าเข้า
รถกูทั้งคัน800,000
เมืองไทยไปก็คูณ2คูณ3ไปอ่ะคันนี้ก็10กว่าแล้ว
タイで売るとしたらね、1000万バーツ。
ใช่ไหมใช่ไหมเขารู้
ว่าแต่ที่เมืองไทยจะมีคนซื้อไหมอ่ะไทยでも買う人いるんですかね
まだ RCF の部品は売れてないけど、NX の部品とかは注文きます。
มี NX นะคะชิ้นส่วนของ NX ขาย
NX
แต่ว่า
NX
RCF ยังไม่มีขายค่ะ
มันแพงมาก และเราก็มากันแล้วโอ้โห นี่ ขับเบาๆนะครับอยู่แถวหลังบ้าน นี่นะฮะลูกเล่นของแก้วนะครับปกติเนี่ยแก้วเราจะได้แค่นี้ใช่ไหมอันนี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งแก้วดี ไม่เอาละครับ เราแอบมาดูคลังรถของเขาครับที่จอดอยู่ โอเค ตอนนี้เราแอบมาดูนะฮะกรุรถของเขานะครับ คือสังเกตว่าทุกคันเนี่ยเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะเป็นสี silver นะนี่คือ FT86 นะครับ นี่ก็นี่ GSF เหรอ โอ้ คันนี้บ้านเราก็ไม่มีนะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันคือ GS มีนะติดเป็น GS ธรรมดา แต่ GSF เนี่ยคือตัวที่เป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับเครื่องยนต์5 ลิตร V8 โอ้โห แล้วใส่ชุดแต่ง TOM'S นี่ก็คือสุดยอดนะครับ โอ้โห ล้ำมากๆ ล้ำมากๆ คันนี้เป็น Lexus นะครับ NX 200 ชุดแต่ง TOM'S ทั้งหมด เดี๋ยวเราเอาไปที่นู่นกัน ไปเชิญครับ <laughs> คันนี้บ้านเราเยอะนะครับ เป็นรถยอดฮิต ราคาดี เทคโนโลยีเยี่ยมนะครับสำหรับ NX แล้วก็ไซส์เนี่ยโอเคเลย คือเป็นรถครอบครัวพับเบาะเก็บเบาะได้ แต่ถ้าชอบชุดแต่งเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับ TOM'S เนี่ยทำไว้ตรงรุ่นเลยสำหรับ NX นะครับ แนะนำเลยฮะ
ทำไมรถของที่แต่งชุดแต่ง TOM'S เนี่ยต้องเป็นสีเงินตลอดเลยอะ
さっきもこれもシルバーなんですね。
はい。はい。
どうしてなんですか？
まあ tom's の
はい。
デモカーは
うん。
統一してシルバーにしてるんです。
อืม
イメージを統一して。
ก็คือรถ demo ของ TOM'S เนี่ยค่ะ เขาทำให้เป็นสีเงินทั้งหมดเลยจะได้มี image ไปในทางเดียวกันนะคะ
อ๋อ ชุดแต่งของ TOM'S มีอะไรบ้างคันนี้
これもさっきと一緒でフロントスポイラー、
はい
สปอยเลอร์
サイドステップ。
สปอยเลอร์ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยครับ
はい。
แล้วก็มีด้านหลังด้วยค่ะ
やっぱりこれは速さを追求してるというよりは、まあ、おしゃれにSUV なんで、おしゃれに都会で乗っても、ちょっと山に遊び行っても楽しく
อืม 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 อืม
乗れるっていう。
เป็นรถ SUV นะคะที่ตกแต่งมาเพื่อความสวยเท่อะค่ะ
อืม
ก็คือเล่นในเมืองก็ได้หรือว่าไปต่างจังหวัดได้ก็ดี ก็คือจะเน้นความสวยเท่มากกว่าที่จะเน้นที่ความเร็วอะค่ะ
คันนี้เป็นรถที่ดีมาก
อืม ค่ะ
ทำไม
ครับ
คุณแดนใช้อยู่เปล่า
ผมเคยใช้
อ๋อเหรอ
อ๋อเคยใช้ด้วย
อันนี้มีประโยชน์ไหม
これは何のためですかมันมีรูอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะเห็นอ๋อลมผ่าน
これはここに風が溜まって抵抗になるんで、抜いて抵抗にならないようにスムーズに走るように穴を開けてる。
はいมันมีเพื่อให้รถแล่นได้อย่าง smooth นะคะ มีไว้กั้นลม
อื
อื
ม
ม
ก็ต้องบอกว่าสไตล์ Lexus เลยนะครับผมหรูหรานะครับผมหน้าจอก็มีดิจิตอลด้วยนะฮะ
อืม
まあ同じです、さっきのと。
เหมือนกับเมื่อสักครู่เลยค่ะตรงเนี้ย
โอ้โห
ハンドルが変わる。
ตรงนี้คือเซ็ต
handle เป็น TOM'S ด้วยใช่
ไอทิศทางของ handle เนี่ยคือเซ็ตไปสำหรับผู้ขับโดยเฉพาะถูกไหม
ใช่ค่ะ ปรับเปลี่ยนไปตามผู้ขับ
แล้วมัน memory คนขับไหมว่าคนนี้ขึ้นมาเป็นของคนนี้อะไรเงี้ย
で、運転手さんの体によってメモリーできますか？
あ、メモリできます。
メモリーได้ด้วยค่ะ
さっきのハンドルはカーボン、RCF につけてたのはカーボンだったんですけど、
เออสวยว่ะ
はい
これは革レザーですね。
ค่ะของคันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นคาร์บอนแต่ว่าอันเนี้ยเป็นหนังค่ะ
อ๋ออ้าวแล้วนี่มี digital tuning ด้วยเหรอ
これ一緒です。
อันนี้เหมือนกัน
มีด้วยเหรอ
ใช่
NX
じゃあ、
โอ้มีด้วย
อืม
このほとんどの車につきます。
ก็มีแทบทุกรุ่นนะคะ
อ๋อเขาก็ยัดเข้าไปนะเป็นชุดอุปกรณ์
ใช่
ผมชอบไอ้ตัวนี้ว่ะผมว่ามันเท่ดิมันดูแบบง่ายดิเพราะที่บ้านผมไม่มีตัวนี้ผมก็ต้องนั่งจิ้มอย่างเงี้ยลากลากอย่างเงี้ย
使いやすいですねって
แล้วคุณ mark จุดได้ป่ะ mark จุดไหนเราลองเล่นดูดิ
うん。
ลำบากมาก
まあ、マウスと一緒ですね。
เหมือนเมาส์นะคะวิธี ใช้
Hey, can you change language to English?
日本語より英語の方がいいので英語に変えても大丈夫ですか？
English?
これ変えられない。
เปลี่ยนไม่ได้มีแต่ญี่ปุ่น
จริงเหรอ
อ๋อ
ผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่ง คือถ้าเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ย รุ่นก่อนๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ว่ารถคุณจะแรงแค่ไหน แต่หน้าจอคุณอะไมล์คุณก็มีได้แค่180ทำไมรถญี่ปุ่นใหม่ๆ มันตอนนี้มันเป็น260 300ได้แล้วอะ
昔ではですね、日本の車では、だいたい180までしかなかったんですけど、最新の車はですね、それ以上260 とかまであるんだけど、でも実際180 までしか走れないですね。ใช่ค่ะ
はいはい。100。
ก็คือรถใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันมีมากกว่า 180ไปแหละ แต่แล่นได้จริงๆถึงแค่ 180 เท่านั้น
ก็คือจะมีกล่อง มันจะโดนบังคับตัวเซ็นเซอร์ที่กล่องใช่ไหม ได้แค่180
もともとセンサーがついてますか？
อยู่ดี
リミッターがついてる。
ใช่ มันมี limiter อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ คนไทยเวลาซื้อรถนำเข้าถึงต้องไปปลดไอ้พวกกล่องพวกนี้ออกไง
อ๋อเป็นกล่องล็อกความเร็ว
ロック解除するんですって。
うん。
うん。
日本でも
はい。
ญี่ปุ่นก็ด้วยมั้ง
できるんだけど、ま
ที่ญี่ปุ่นก็ทำได้ฮะ
ใช่ไหม
あ、あんまりみんなやらないですね。
ทำได้ แต่ว่าไม่ค่อยจะทำเท่าไหร่ รักษากฎระเบียบ
อ๋อ แต่เขาก็ทำ
でもやってますよね。
うん。
อ่ะพับโชว์เลย
เออ yes โอเค
โอ้ โอ้
นี่ไงพับเบาะได้
ไป พับไปพับไปพับไป
ก็เก็บของอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่
อย่างนี้ก็นอนในรถก็ได้เนาะ
อะไรนะ
นอนในรถก็ได้ดิ
มีตังค์นอนโรงแรมเหรอจะนอนรถทำไม
แม่
เลโกะนี่ก็
แม่
NX はもう本当都会でおしゃれに乗るのもレジャーにみんな楽しく行けるのも、
อืม อืม
もういろいろ使い道があって、
อืม
まあ、それをちょっとスポーティーに tom's でチューニングしました。
อืม
まあ、タイでも結構注文来るんで、
อืม
まあ、たくさん売れると思うので、タイの人もぜひ注文ください。
ก็คือ NX เนี่ยนะคะเป็นรถที่สามารถแล่นในเมืองเท่ๆก็ได้หรือว่าออกไปต่างจังหวัดก็ได้ด้วยค่ะก็คือสนุกได้ทั้งสองแบบนะคะ
ใช่ พับเบาะได้ด้วย พับเบาะเก็บของได้
ใช่แล้วทีเนี้ยยิ่งแต่งด้วย TOM'S เนี่ยยิ่งเท่มากขึ้นเลยดังนั้นเนี่ยลูกค้าชาวไทยก็สามารถสั่งมาได้นะคะ
อืม
มาถึงอีกคันหนึ่งนะฮะ รถวัยรุ่นยอดนิยมครับ FT86 นี่เลยฮะ พร้อมกับชุดแต่ง TOM'S ครับ ได้ยินเสียงเครื่องก็รู้แล้วฮะ ว่าไม่ธรรมดาครับ
This car put on supercharger.
อ๋อ supercharge โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้อยู่ FT86 นะฮะ แต่อันนี้เป็นตัว supercharge นะครับ คราวที่แล้วนะครับ มีโอกาสมาญี่ปุ่นครั้งที่แล้วที่มา season 5 ผมได้เช่า FT86 เช่าจากโตโยต้านี่แหละ
แรงไหมคะแรงไหม
ก็โอเคพอสมควร
อ่า
แต่คันนี้บอกเลยเมื่อกี้นั่งมาเขาเนี่ย แตกต่างกันลิบ แตกต่างกันลิบเลยอยากถามนิดนึงว่า มันแตกต่างยังไงบ้างกับตัว FT86 โดยเฉพาะข้างในข้างนอกเครื่องเนี่ยเรารู้แล้วมี
はいはい
supercharge นะ
あ
ข้างใน
あ内蔵はですね、普通の86より何か変わったものありますか？
まあ、さっきと同じなんですけど、やっぱハンドルと、
ハンドルนะคะ
あとはこのドリンクホルダーがついて、
แล้วก็ที่ใส่เครื่องดื่มตรงเนี้ย
あとシフトノブ、
แล้วก็ตรงเกียร์ ใช่
ボタン、3年、4年、
สำหรับรถคันนี้ค่ะ ก็เป็นโมเดลที่ออกมาเมื่อประมาณ
4 年ぐらいだ。
3-4 ปีที่แล้วอะค่ะ
คันนี้กี่แรงม้า
馬力はどのくらいですか？
86は普通200馬力。
はい
これは230馬力ぐらいですね。
ค่ะ ก็รุ่น 86 ทั่วไปเนี่ยจะประมาณ 200 ใช่ไหม
ครับ
สำหรับคันนี้ค่ะ เพิ่มเป็น 230ว่าแต่ว่าเราสงสัยจังเลยค่ะว่าชื่อแบรนด์ TOM'S เนี่ยมีที่มามาจากอะไร เดี๋ยวลองถามเขาดูนะคะところで TOM'S って名前の由来はありますか？
はいはい。社長が、
はい
会長が舘さん。
はい
T。
T
今社長が大岩さん。O。タチ大岩モータースポーツ。
หอมาจากชื่อประธานบริษัทนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณทัชจิกับคุณโออิวะเนี่ยค่ะเขาเป็น partner กันในการที่จะก่อตั้งบริษัท TOM'S ขึ้นมานั่นเองค่ะทัชจิโออิวะมอเตอร์สปอร์ตนั่นเองค่ะ
ในฐานะที่เขาเป็น designer เนี่ยวันวันหนึ่งเขาทำอะไรบ้าง
designer の一日のやることっては何ですか？
朝来て、タイムカードを押して。
ก่อนอื่นนะก็มาทำงานแล้วก็ตอกบัตร
อ๋อ ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ
อ่ะ หลังจากตอกบัตร
次はあとは
ちょっとメール打って、
ก็เช็คเมลก่อน
เช็คเมล
เมลหญิงเหรอ
いろいろ取引先が、
女の子のメール
まあそれもあるけど。
ก็มีบ้างนะ
อะไรต่อ
次は
次ランチ。
แล้วก็กินข้าวกลางวัน
อ๋อแล้วไงอีกแล้วไงอีก
その後は
ドライブ。
ก็ออกไปขับรถเล่น
อ๋อแล้วตอนเย็นแล้วตอนเย็นตอนเย็น
ยูกะตอ
夕方は飲み行くよね。
ก็ไปดื่มเหล้า
อ๋อ
เฮ้ย
แล้วนอนกี่โมงนอนกี่โมง
何時に寝るんですか？
早い日は10時。
ถ้าเกิดเร็วหน่อยก็4 ทุ่ม
อ๋อ
遅い日はお昼の10時。
ฮะโอ้ยดู
朝の10時。
เอ๊ะแต่ถ้าเกิดนอนช้าคืนนอนช้าก็จะนอนตอน10 โมงเช้า
อ๋อตรงๆเลยแล้วมึงทำงานตอนไหนเนี่ย
ฮะ 10 โมง
ちなみにお仕事っていつやるんですか？
それが仕事なの。
นั่นแหละงานของเขา
อ๋อ
อะไรวะ
ก็เอารถไปลองไงแล้วก็เช็คเมลลูกค้า
อ๋อ เช็คเมลลูกค้าเอารถไปลองแล้วกินเหล้า
แล้วเอาไปลอง
โอ้これパソコンで作ったの？
โอ้โห
すごい
นี่ไง
อันนี้เป็นผลงานที่เขาทำด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ
さっきの RCF。
RCF ครับ
ว้าเท่มากอ่ะ
นี่คอมพิวเตอร์เหรอ
コンピューター。
อันนี้รูปจริงหรือว่ารูปกราฟิกอะ
パソコンで
กราฟิกคอมพิวเตอร์
グラフィックですよね。
หรือรูปจริง
パソコンで作った
うん、パソコン。
ใช่ทำด้วยคอมค่ะ
ทำด้วยคอมฮะ
เขาบอกว่าเขาโทรไปสั่งให้เด็กวาดให้ ไม่ได้
อะไรวะ
เอางานเขาเองสิเอางานเขาเอง
だからご自分で描いた絵はありますかと。
自分で描いたのは恥ずかしくて見せられない。
บอกว่าโอ้ยผลงานของตัวเองเหรอเขินไม่กล้าให้ดู
เฮ้
นิดนึงนิดเดียว
ย นิดนึงนิดนึง
อันนี้สั่งลูกน้องทำ
บอกไม่ต้องเอาสมบูรณ์แบบมาเอาแบบสเก็ตอะไรก็ได้
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
เรียวเรียวบอกเขาเรียวเรียวเรียวทีวีแบบเรียวคือผมต้องการแบบสเก็ตแบบลายเส้นนึกออกว่าคนเรามันต้องมีแบบสเก็ตแบบไม่เอา
อ่า
แต่ก็เป็นหัวหน้าที่ฉลาดนะจ้างคนที่เก่งไงแล้วก็
อะไรเงี้ย
control อีกทีนึงไม่ต้องทำเอง
ตอนนี้ผมเลยคิดว่าไม่ทำงานเลยตอกบัตรตอนเช้าเช็คเมล กินข้าวกลางวัน
กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายทำอะไร
ขับรถเล่น
ขับรถเล่นตอนคืน
กลางคืนแดกเหล้า
เอออ้าวตื่นมา
แล้วก็นอน
เดี๋ยว
ไอ้บ้า
กินเหล้าเนี่ยจะพาลูกค้าไปเลี้ยงไงหรือว่าไปคุยกับผู้
เออ
จะดูงานไงจะดู
ค้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเอ้ยมาแล้วว่ะ
งานเขาไง
เอ๊ชามาแล้วเดิน
โอ้โห ไอทีแผ่นเนี้ยหาเร็วใช่ไหม
อันนี้นะฮะก็เป็นงานสเก็ตที่แบบของเขาเองใช่ไหมบอกถามหน่อย
自分で描いたものですね。
นะฮะ
มันต้องสุดยอดแน่เลย
ยิ่งใหญ่
本気ですか？
これね、LINE のスタンプ作ってんの今。
マジでマジで？อ๋อ
それのdesigner に本当に絵描く人にこういう絵を描いてって俺が指示したよ。
เดี๋ยว นี่คือเขาสเก็ตเอง
สเก็ตไหมเขาบอกว่าอันนี้คืองานเพราะกำลังจะออกเป็นสติกเกอร์ลายค่ะเลยว่าเป็นการ์ตูน
ฮะ
อ่านว่า
นี่คือเนื้อย่าง ซูชิ รูปซูชิ
それを直してきたらこれになるよ。
อ๋อจะออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
นี่แหละที่อยากได้นี่คือสเก็ตไอเดียเรียกว่าเป็นแบบความคิดของเขานี่คืออะไรนี่คือลายเส้นของเขาเหรอ
これ自分の描いたイラストですね
これ俺。
เขียนเองค่ะ
อันนี้รถอะไรเอาผ่านเอาผ่าน
เอาผ่าน
อา
เอาผ่าน
อันนี้ใคร
わかる
ฮู้
これは誰でしょうか
อยู่
うちのボス。
อันนี้เจ้านายเขารูปเจ้า
อ๋
อ๋อเจ้านายเขา
นาย
อ
เอาซาโจมาทำเป็นสติกเกอร์ลาย
อ่า
แล้วเขาเป็นคนไอเดียนี้ขึ้นมา
ใช่
ก็คือพูดตรงว่าเป็นงานแบบประจบประแจงนะฮะงานประจบประแจง
ไม่แปลเนาะ
งานทางนั้นอะไรอย่างนี้แล้วเจ้านายเห็นยัง
でボスはこれ見ました
うん。
ยังไม่ได้เห็นจะ 内緒で作ったのทำเป็นความลับไม่บอกเจ้า
ยังไม่เห็น
นี่เราเห็นก่อนเหรอนี่เราเห็นก่อนเจ้านายเขาเองเหรอ
นาย ใช่เห็นก่อนเห็นก่อน คือเขาเอาลักษณะท่าทางกิจกรรมที่บอสทำมาทำเป็นสติกเกอร์อะ บอสก็น่าจะชอบนะ
เอาเป็นว่าสุดท้ายให้เขาช่วยฝากผลงานของ
นะฮะ
tom's หน่อยครับ
トムスはまあレクサスのレーシングチームとレクサストヨタの車の改造のスペシャリストです。
กับทอมนะคะเป็น specialist ค่ะในการทำ part ให้กับ Lexus แล้วก็ Toyota ค่ะซึ่งทุกปีนะคะก็จะไปแข่งที่บุรีรัมย์ปีละ2ครั้งค่ะ
でトムスのものはタイでも買えるんで、ぜひ欲しい人いたらタイのトヨタのディーラーに行ってください。
ซึ่ง item ของ tom's นะคะก็สามารถหาซื้อได้ที่เมืองไทยแล้วค่ะก็ลองติดต่อดูที่ dealer ของ Toyota นะคะ
気持ちが大切だから絵は。
เขาบอกว่าในการวาดเนี่ยก็ใส่ใจไปเต็มเปี่ยมเลย
ยอมรับยอมรับยอมรับ
Kimochiii
New Corolla Altis. So excited ever.
ซีซั่น6จบแล้ว
ครับผมก็ผ่าน Kimochiii มาก็แทบจะทุกซีซั่นนะทุกซีซั่นแทบทุกซีซั่นผมไม่ได้มาบางซีซั่นก็ถือว่าเป็นรายการที่เปิดโลกผมด้วยแล้วเปิดโลกคุณผู้ชมด้วยนะ
แทบ อ่า
จริง
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ทั้งติทั้งชม ผมไม่โกรธนะผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้อ่านคอมเมนต์ผมอ่านนะแต่ผมคอมเมนต์ผมไม่ขึ้น top เหมือนใครบางคนที่แบบเม้นที่ไลน์ใน
เออ
YouTube ก็ขึ้น top ตลอด
นะ
นะฮะเป็น status ตั้งตลอดเราแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นยืนยันยืนพื้นเลยอยู่บนคำว่า
เหมือนกันฮะก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ครับ
แค่นำเสนอ
ใช่ครับ
ไม่ได้ชี้นำว่าดีหรือไม่ดี
ถูกต้อง
อืม
แค่นำเสนอว่าสิ่งที่มีอยู่บนโลกใบนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ใช
มัน่มีอันนี้จริงๆเว้ย
มันมีของจริงเราไม่ได้เมคขึ้นทุกอย่างมีจริงอยู่แล้วเรา
มันมีอยู่จริง
เรานำเสนอสิ่งที่คุณยังไม่เคยเห็นเท่านั้นเอง
แค่นำเสนอ ถูกต้องครับ
ทุกที่ทุกทางฮะมันมีขาวกับดำเสมอครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะอยู่ที่ว่าคุณจะเอาขาวกับดำนั้นไปปรับใช้กับชีวิตคุณยังไงนะครับแต่ญี่ปุ่นมันก็มีเรื่องที่แบบให้เราเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเนอะ
แตกแนวอยู่แล้ว ไม่หมดไม่สิ้นนะ
ไม่แน่นะซีซั่นหน้าจะเป็น Kimochiii ซีซั่น7 in นิคารากัว
ฮะมันจะ kimochiii ได้ยังไง
โอ้โห ไปซะไกลเลย
ก็ไม่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเราอาจจะไปถึงสังคมญี่ปุ่นที่เขาไปอยู่ที่นิคารากัวก็ได้อาจจะมีอะไร
อืม
ครับผม
แปลกๆ
หรือเป็น Kimochiii Life in Cyprus
เจดโ
ก็ไม่แน่
ไปไซตามะก่อนแล้วกันนะ
ด โกอินเตอร์
ก็แล้วแต่ให้เลโกะไปหัดภาษาไซปรัสมา
แบ๊ะแบ๊ะ
โอ้โหภาษาไซปรัสมีด้วยเหรอ
เลโกะมีอะไรจะพูดทิ้งท้ายไหมฮะ
ขอบคุณมากค่ะมีทุกวันนี้ได้ด้วยแรงกำลังใจจากทุกคนเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โหนางเอก
ใสใส
สวยๆ
สวยงาม
ใสใสคุณแดนนี่มีอะไรพูดไหมครับผม
คือเรานั่งคุยกันนะ3คนว่าแบบนี่ซีซั่น6จบแล้ว4ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนอันนี้ผมขอบคุณก่อนนะ
อืม
เอาเลยเอาเลย
ส่วนตัวโตโย
อ่า
เอาเลย
ต้าครับขอบคุณมากๆครับทำให้เราได้มาแบบเจาะลึกญี่ปุ่นนะลึกแล้วลึกมาถึงซีซั่น6แล้วนะครับยังไงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่ะก่อนลาจาก
กำมาริมัส
ครับ
ซีซั่นนี้ครับผมก็มีเรื่องที่จะบอกทุกท่านอีกหนึ่งเรื่อง
เรื่องอะไร
อืม
เป็นเรื่องที่ผม เก็บมานานละ
ล้วงกระเป๋าด้วยไว้มันเก็บมานาน
เก็บแล้วเก็บตังค์เหรอ
เก็บเก็บเก็บ
เอาไว้ถอดแว่นเว้ย
คุณแดนนี่คุณเป็นพยาน
ครับผม
ในฐานะที่คุณก็เป็นเพื่อนสนิทผมเราอยู่กันมาหลายซีซั่นละผมจะบอกว่า
ครับ
ผม แอบชอบเลโกะมานานละ
<laughs> จะบ้าอยู่มา4 ปีแล้ว
ผ้ากุ้ง
เลโกะครับผมแอบชอบมานานแล้วครับแล้วผมก็รู้สึกว่า
เดี๋ยว
มันถึงเวลาแล้วคือผมทำงานอยู่กับคุณเนี่ยผมมีความสุขมากเลโกะอาจจะคิดว่าเล่นนะนี่ผ้าเอาจริงนะเลโกะ
อารมณ์ไหนของมันวะ กูก็คิดว่าเล่น
นี่ผมเอาจริงนะฮะ
เล่นดิวะ
มันมีความอบอุ่นอะไรบางอย่างคือเขามีความน่ารักรู้สึกแบบ
เลอะเทอะละ
ผมรู้สึกแบบว่า
เมื่อกี้ใครให้กินยาผิดอะไรไปวะ
เลโกะเรารู้สึกดีกับเลโกะ
จ๋าจ๋า
เมื่อกี้กินเทมปุระใส่ยา
แก
เฮ้ยคุณซึ้ง
ป่ะ ไม่ซึ้งกู
ให้หน่อยซึ้ง
ฉันรู้สึกสวยมาก
ไม่ซึ้งด้วยเลย
ไอ้นี่ก็ไม่จริงจังเลยอะ
มีนักดนตรีชื่อดังจากวงมาเจนต้ามาพูดแบบนี้ใส่
เลโกะ
เลอะเทอะ
จ๋า
ขึ้นรถไปเร็ว
เลโกะ
เร็วไป
เลโกะ
รู้สึกสวยมากเลยอ่ะอ๋อ
ขึ้นรถ ไปขึ้นรถไป
เลโกะ ไอ้นั่นเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องมาโลกสวยเฮ้ยพูดจริง อยู่ใกล้อ่ะเฮ้ยมันเลย เผลอพังเผลอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวซีซั่น7เดี๋ยวกูจีบแม่ทั้งซีซั่นเดี๋ยวดู